หัวมันแหม มันเป็นตาจูบเยี่ยวหัวเลยเด้อ
อย่างเนาะ
จูบหัว ว่า
ว่าหัวเนาะ
ว่าน้ำ
อย่าเคี่ยวหัวมัน
กาสี โอ้ย โอ้ย ถอดสินเลยเด้อถอดสิน ถอดสินออก
แก้ออก แก้ออกทุกจุดเลย
เอ้ยกาสี ใหญ่ให้ใหญ่ก็ โอ้ย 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 ไอ้เลี้ยจะมาแล้วอัน
ปานมัน เหม็น แม่ง
แล้วกาสีนอนลงเร็วๆนอนลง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 ไปแล้ว ยกขาขึ้นยกขาขึ้นยกขาขึ้น จากขาออกจากขาออกจากขาออก โอ้ย กาสี ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุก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  นั่งนั่งนั่งโยกไปเจ้าป่าเนี่ยโยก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  โยก โยกในกาสีโยกในโยกใน
ให้พวกมอมฉันไปลากรถก่อนได้บ่ค่ะดนตรีนี่
คานลงคานลงคานลง คานลงคานลงกองก้นขึ้นกองก้นขึ้น
แม่
กาสี ยกขาขึ้นยกขาขึ้นยกขาขึ้น
มันบ่ลูก ลูกโบลิ่งข่อยเต้น
เอาเนี่ยรู้แล้วจับไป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 
มันหำกูบาด
หำจะไหนมันคือบักบวบต้มเถอะแล้วเอง
บวบต้มพ่อมึงบักเขีย
โอ้ยกาสี นี่ว่าสันว่าสีทองบ่ไหวแล้วเลยเล่งไงเนี่ยเร็ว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 
ตะกี้อะไรกูเดียวจากบ้าน ฝนตกไปในกูกันในแลน มึงเห็นไหม มึงเห็นไหม อำนาจคอย เออ คอยบ่ ยังมึงเลยอีกาหีโอ้ อีกาสี
อาสีโอ้
สวรรค์มึงก็ไม่ได้คืน นรกมึงก็จะไม่ได้ตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปตกหยังสั่นอ่ะ
ฮะ ตกสวมขี้ มึงนี่ขี่กองกันได้เล่อยู่นะมึงเห็นปะ
เป็นหยัง
เฮ้อ มึงเห็นปะนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปูน
ปืน
โอ้ปืน ปืนกูนี่ไม่พี่น้อง ยิงหัวสมองไหล
เฮ้ย
ยิงหีหมอยกระจุย อีเด็กต้นเหตุ
เออ
อีนี่เป็นบ้านี่
เออเออมึง
อีหน้าไม้หมอยดกนี่ เอามือออก มึงยากสิ
สาธิตสาธิต
มึงต้องเจอกูเชือดไก่ให้ลิงดู
เออเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มึงเบิ้งกูเป็นตัวอย่าง เอามากูบ่แตกอ่ะ
ขวดทวนมาหนึ่ง ยิ่งเหรียญแตกนี่ดี
เออยิ่งเล็ดแตกนี่ดี
ยิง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 
เดี๋ยวอยู่เครื่องนึงน่ะกูจะให้มันมุนนี่
แม่ อีตามอีตาม หำมึงแตก
มันเป็นผู้หญิง
โอ้ย
ให้มึงรู้ซะบ้าง
เรื่องเนี้ย
เรื่องนี้ผู้ใดเป็นนางเอก พี่น้อง ผมไม่อีตับนะคะ
ส่วนอะไรผมตามนี้
เอาว่าเตะอีกแล้ว
แม็กแม็กมาแม็ก เตรียมตัวเด้อแม็กเตรียมตัวเด้อ
ในที่สุดกาเซก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คันธภาไปทั้งไหน มาบางกาสีแล้วเนี่ยกาสีแต่งตัวงามเนี่ยพากาสีไปเที่ยวเนี่ย มาถาพี่คันธภาแต่เสาคือว่าท่านไม่เห็นอยู่ อีแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า เห็นพี่คันธภาผัวคอย อาย อาย อันนี้ให้ขึ้นรถไปหาพี่คันธภาบอก อย่าว่าแม่พี่คันธภาที
เย่ตอนนั้นบ่แม่นอ้าย ไม่ไง เต้ยพอ
ผู้ใดนั่น
จ้างเต้ยจ้างเต้ย
อีแม่เห็นผัวคอยบ่ บ่เห็นอุปตั้งศาสตร์ตัวเนี่ย โอ้ my god อ้า พี่คันธภาหรือเปล่า เอาขึ้นไปเบิ่งก่อน
โมเมนโมเมนโมเมน
เบิ่งหน้าเนี่ย
โคฉกหรืองัวฉก
มันบ่แม่น
อ่ะมันก็ได้เงิน
เนี่ยขุนสร้างตัวนี้ ยัน กะเสีย
มาสร้างเป็นแท้โอ้ยน่าเกลียดจังเลย สู้ๆนี่นะครับตีนช้างเหยียบปากนกจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับ
สปอนเซอร์
ช้างคอมเพลิชั่น